สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ปอยได้มันหมูมาเนาะจ้า นี่มีมันหมู นี่จ้า เป็นเส้นๆแบบนี้ แม่ปอยสิเฮ็ดอันน้ำพริกกากหมูไว้ท่ากินเนาะจ้า นี่ หรือว่าถนัดแบบเฮ็ดเป็นชิ้น ชิ้นชิ้นลูกเต๋าก็ได้จ้า ตาม ตามมักเลยเนาะจ้า นี่ มันหมูนี่แม่ปอยใช้อยู่ครึ่งกิโลเนาะจ้า เอาไปล้างน้ำก่อนจ้า เดี๋ยวซาวล้างน้ำเปล่า ล้างจักสองรอบเด้อจ้า หมูค่อยจะบ่มีกลิ่นเวลาเอาไปทอด ล้างรอบสอง ล้างซาวๆธรรมดานี่ล่ะจ้า ล้างเสร็จแล้วก็บ่ต้องเอาไปให้มันสะเด็ดน้ำแล้วจ้า ตั้งไฟเลยจ้า แม่ปอยจะ ตอนแรกแม่ปอยจะใส่เป็นไฟ ไฟกลางก่อนเนาะจ้า จะใส่ไฟกลาง แล้วก็เติมน้ำลงไปแก้วหนึ่งจ้า ต้มหมูเพื่อที่จะต้มหมูเนาะจ้า ต้มให้สุกก่อน แล้วก็เคี่ยเคี่ยเคี่ยจ้ะ เดี๋ยวรอให้หมูเดือดก่อนนะจ้า น้ำเริ่มลดลงแล้วนะจ้า ต้มไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ เรื่อยๆเลยจ้ะ บ่ต้องตักน้ำออก เดี๋ยวน้ำก็แห้งไปเอง ระหว่างที่ต้ม เหยาะเกลือลงนิดนึงเนาะจ้ะ บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้า เหยาะเกลือเพื่อดับกลิ่นคาวธรรมดาเนี่ยจ้ะ เพิ่ม เพิ่มความนัวให้เข้าไปในเส้นของมันหมู น้ำเหลือนิดเดียวละจ้า ผ่อน ผ่อนไฟลงอีกระดับหนึ่งนะจ้า เป็นไฟอ่อนกึ่งไฟกลาง พอ พอน้ำแห้งลงปุ๊บ น้ำมัน น้ำมันก็เริ่มคายตัวออกมานะจ้า จ้ะ นี่คือส่วนของน้ำมันนะจ้ะ นี่ ถ้าน้ำมัน น้ำมันซึมออกมาหลายแล้วตัก ทยอยตักออกได้เรื่อยๆแล้วจ้า น้ำมันค่อยบ่สีบ่ สีจะบ่คล้ำ น้ำมันที่เจียวออกจากหมูเนี่ย สามารถเอาไปทอดกระเทียมกับหอมได้ต่อเลยจ้า โดยที่บ่ต้องเปลี่ยนเป็นน้ำมันพืชนะจ้า ตักน้ำมันออกได้เรื่อยๆเลยจ้า หมูก็เหลืองงามแล้วนะจ้า ตักขึ้นเลยจ้า จ้า พักให้สะเด็ดน้ำมันนะจ้า จากขั้นตอนต่อไปก็แม่ปอยจะเจียวกระเทียมเนาะจ้า เจียวก็ใส่น้ำมันอันกระทะเก่านี่ล่ะจ้า เพิ่ม เพิ่มน้ำมันลงไป แม่ปอยบ่เปลี่ยนกระทะเด้ แม่ปอยจะใช้กระทะเก่านี่แหละ ที่เจียวหมูเมื่อกี้นะ แม่ปอยจะเจียวไฟอ่อนนะจ้า จ้ะน้ำมันร้อนอยู่เนาะจ้ะ เทกระเทียมลงไปเลยจ้ะ เจียวกระเทียมนี่จะให้เนื้อกระเทียมสุกเสมอกันคือคนดู๋ๆเด้อจ้า นี่จ้ะ คนแบบนี้เลยจ้ะ คนดู๋ๆ เนื้อกระเทียมจะสุกทั่วกันเนาะจ้ะ เหลืองงาม ใช้ไฟอ่อนเลยจ้าในการเจียว กลิ่นหอมกระเทียมคักจ้าตอนนี้ กระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะจ้า เริ่มเหลืองแล้วนะจ้า จักหน่อยก็ได้ที่แล้วจ้ะ คนให้ถึงก้นกระทะเลยจ้า เพราะกระเทียมมันมีอันอย่างเหนียวๆอยู่เนาะจ้า ติดก้นกระทะสิพาไหม้ จ้ะ เหลืองแล้วนะจ้า ปิดไฟเลยจ้า แต่ขณะที่ปิดไฟอยู่ก็คนอยู่เนาะจ้ะ ก็ตักใส่กระชอนเลยจ้า พักให้สะเด็ดน้ำมันเนาะจ้า นี่จ้า นี่คือหอมแดงที่แม่ปอยหั่นไว้ โรยแป้งลงไปนิดนึงจ้า เป็นแป้งโกกีหรือแป้งอันแม่ปอยใส่เป็นแป้งข้าวโพดเนาะจ้ามื้อนี้ จ้ะ ก็คนคนคนจ้ะ ก่อนนั้นลงไปทอดนะจ้ะก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้า เพื่อที่จะให้หอมแดงนี่กรอบโดนนะจ้า เอาไปลงทอดเลยจ้า ถ้าแม่ปอยก็สิใช้น้ำมันเก่านั่นล่ะจ้า น้ำมันที่ทอดหมูกับกระเทียมเมื่อกี้ล่ะจ้ะ ตั้งไฟให้ร้อนนะจ้ะ แม่ปอยใช้ไฟอ่อนจ้ะ เอาหอมลงไปเลยจ้า เห็นบ่จ้ะ ก็เริ่ม เริ่มมีฟองขึ้นมาแล้วนะจ้ะ แม่ปอยจะเจียวเที่ยเดียวเลยจ้า คนดู๋ดู๋คือเก่าล่ะจ้า คนให้ถึงก้นกระทะ เจียวต่อไปอีกแป๊บหนึ่งจ้า ใกล้ได้แล้วจ้า ปิดแก๊สเลยจ้า สีเหลืองสวยแล้วนะจ้ะ จ้ะ พักสะเด็ดน้ำมันเลยจ้า เทส่วนผสมทุกอย่างที่ทอดนั่นนะจ้ะ เทลงไปเลยจ้ะ กระเทียม เทลงไปให้หมดเลยนะจ้า กะหอม แล้วก็ตามด้วยพริกป่น พริกป่นนี่ตามความชอบเลยจ้า ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เพิ่มปริมาณได้เนาะจ้า น้ำตาลทรายขาว กับผงปรุงรสจ้า แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า จ้ะ กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าร้อนร้อนเนาะจ้ะ แซ่บคือกันจ้า มาเด้อจ้า มากินน้ำพริกกากหมูกับแม่ปอยนะจ้ะ มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ